คืนนี้ มีเรื่องผีมาเล่า สำหรับในวันนี้จะเป็นเรื่องราวของผีกองกอย โดยผีกองกอยนั้นจะเป็นผีป่าชนิดหนึ่ง มีลักษณะรูปร่างไม่เป็นที่ปรากฏชัด แต่เขาเล่าขานกันว่า กองกอยนั้นนะครับ เป็นผีที่มีขาข้างเดียว เคลื่อนที่โดยการกระโดดไปด้วยขาข้างเดียว และส่งเสียงร้องว่ากองกอย เพราะเหตุนี้เขาจึงเรียกกันว่าผีกองกอยตามเสียงร้องนั่นเอง แต่บางครั้งเขาก็ว่ากันว่า มีปากเป็นท่อเหมือนแมลงวัน หรือเชื่อกันว่ามีหน้าตาคล้ายกับลิงหรือค่าง บางก็เรียกว่าผีโป่งหรือผีโป่งค่าง โดยสันนิษฐานว่า ความเชื่อเรื่องผีโป่งหรือผีกองกอยนั้นคือค่างแก่หน้าตาน่าเกลียดที่ไม่สามารถขึ้นต้นไม้ได้ มีความเชื่อของคนบางกลุ่มด้วยว่า ถ้าได้ดื่มเลือดค่างจะทำให้ร่างกายคงกระพันเป็นอมตะ หรือแม้แต่สัตว์ป่าชนิดอื่นที่มีลักษณะผิดแผกไปจากปกตินั้น ก็จะถูกเชื่อว่าเป็นผีกองกอย และยังได้เล่าขานกันอีกว่า ผีกองกอยนั้นจะดูดเลือดจากหัวแม่เท้าของคนค้างแรมในป่า วิธีการป้องกันก็คือ ให้นอนไขว้ขาหรือชิดเท้ากันทั้งสองข้าง และอย่านอนเอาขาหรือเท้าออกนอกเต็นท์เด็ดขาดนะครับ และการเล่าขานเกี่ยวกับผีกองกอยที่ถูกเล่าต่อกันมาอีกแบบก็คือ ผีกองกอยนั้นเป็นผู้หญิงผมยาวแดง มีใบหน้าเรียวแหลม บางคนก็ว่ารูปร่างลักษณะเหมือนลิง มีขนาดตัวเล็กกว่าลิงหรือลิงลม บางก็เล่าขานกันว่า ผีกองกอยนั้นเป็นผีที่มีครอบครัวด้วยนะครับ อาศัยอยู่ในถ้ำหรือโพรงไม้ ออกหากินโดยการจับปลากินตามลำห้วยหรือแม่น้ำ บางครั้งก็ไปขโมยเอาปลาชาวบ้านหรือข้าวของชาวบ้านมากิน บางก็เล่าขานกันว่าผีกองกอยนั้นมีสมบัติอยู่มาก หากเราเดินเข้าไปในป่าแล้วไปเจอกับสมบัติหรือพวกปลาที่ตกอยู่โดยไม่ทราบว่าเป็นของใคร เขาบอกว่าห้ามเก็บเด็ดขาดนะครับ เพราะมันอาจจะเป็นของผีกองกอยก็ได้ และมันจะตามมาทวงคืนถึงที่เลย และอาจจะทำลายผู้คนด้วยการควักตับไตไส้พุงกินเป็นอาหาร ในเวลาที่นอนหลับเช่นเดียวกับพวกผีปอบ และก็จะมีหลวงปู่แหวนสุจินโน กับหลวงปู่ตื้อนะครับ ที่ท่านเคยได้เล่าว่า ท่านเคยเจอกับผีกองกอยเมื่อครั้งที่ไปธุดงค์ในป่าแขวงคำม่วง ประเทศลาว โดยท่านเล่าว่าได้เคยผจญกับฝูงผีกองกอยในเวลากลางคืน ผีกองกอยนี้มีรูปร่างเหมือนเด็กอายุประมาณ 13-14 ปี มีรูปร่างผอม แต่พุงป่อง ผิวคล้ำ ผมเผ้าลุงลัง จมูกบี้แบน และมีอาวุธที่ถือมาในมือคล้ายกับหน้าไม้หรือธนูอันเล็กๆ และก็ส่งเสียงร้องว่าก๋อย ก๋อย ก๋อย พยายามจะเข้ามาทำลายท่านทั้งสอง แต่ทว่าท่านได้นั่งสมาธิ และด้วยปาฏิหาริย์พวกผีกองกอยไม่อาจทำอะไรท่านได้ จนรุ่งเช้า ผีกองกอยก็ยอมแพ้และเข้ามาขอขมาท่าน และก็ได้นิมนต์ท่านทั้งสองไปยังที่อาศัยของพวกตน โดยท่านก็ได้เล่าต่อว่า ผีกองกอยที่ท่านได้เจอนั้น แท้จริงแล้วก็คือคนป่าเผ่าขาละแด มีพฤติกรรมล่าและฆ่ามนุษย์ที่ล่วงล้ำถิ่นที่อยู่อาศัยของพวกตน และก็เอาเนื้อมากินกันนะครับ เพราะมีหลายเรื่องราวที่ถูกเล่าขาน จึงอาจเชื่อได้ว่าอาจจะเป็นคนป่าเผ่าใดเผ่าหนึ่งที่อาศัยอยู่ในป่า เพราะความเชื่อเรื่องผีกองกอยนั้นกระจายกันไปทั่ว ในประเทศมาเลเซียก็ได้เชื่อว่ามีคนเผ่าหนึ่งมีขาข้างเดียว ไม่มีสะบ้าหัวเข่า ที่จีนก็มีความเชื่อว่ามีปีศาจชนิดหนึ่งอาศัยอยู่ตามภูเขา มีขาเดียวตัวเล็กแต่ผมยาว ตาโตหูแหลม มักขโมยอาหารหรือสิ่งของของคนเดินทาง เมื่อถึงวันตรุษจีนก็มักเข้ามาอาละวาดในหมู่บ้าน เชื่อว่านำมาซึ่งความอัปมงคล และใครจับต้องตัวมันจะเผชิญกับโชคร้าย หรือเจ็บไข้ได้ป่วยก็มี เจียงซือผีดิบดูดเลือดของจีนที่ปรากฏในวัฒนธรรมร่วมสมัยหลายประการ ก็จะมีลักษณะคล้ายผีกองกอย จนบางครั้งถูกเรียกกันว่าผีกองกอยก็มี บนเกาะมาดากัสการ์ในมหาสมุทรอินเดียนั้น ใกล้กับทวีปแอฟริกามีความเชื่อเรื่องสัตว์ประหลาดอยู่ในป่า เรียกว่าคาลาโนโล เป็นสัตว์ที่ยืนด้วยสองขาเหมือนมนุษย์ มีขนเต็มตัวสีน้ำตาล ไม่ใส่เสื้อผ้า มีความสูงเพียงแค่3 ฟุต และมีเท้าที่กลับหลังเหมือนผีกองกอยตามความเชื่อของชาวภูไทย เชื่อกันว่าเป็นสัตว์ดุร้าย สามารถฆ่ามนุษย์ได้ด้วยการควักไส้ และทุกท่านคิดว่าผีกองกอยนั้นคืออะไรกันแน่ครับ เป็นภูตผีหรือเป็นชนเผ่าป่าเผ่าในสักเผ่าหรือเปล่า ลองพิจารณากันดูนะครับ และสำหรับวันนี้ผมก็ขอสวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดเรื่องเล่าใหม่ๆ ที่จะนำมาเล่าให้ทุกท่านได้ฟังกันนะครับ